สวัสดีค่ะนักเรียน เรามาเจอกันอีกครั้งในห้องเรียนทัศนศิลป์ค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือพื้นผิวค่ะ นักเรียนคงจะสงสัยใช่ไหมคะว่าพื้นผิวคืออะไร เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ พื้นผิวหมายถึงลักษณะบริเวณผิวหน้าของสิ่งต่างๆ เมื่อสัมผัสแล้วสามารถรับรู้ได้ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร เช่น หยาบ ขรุขระ เรียบ มันวาว นุ่ม ลักษณะที่สัมผัสได้ของพื้นผิวจะมี 2 ประเภทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูประเภทแรกกันเลยค่ะ ประเภทแรกนะคะ พื้นผิวที่สัมผัสได้ด้วยมือหรือกายสัมผัสค่ะ เป็นลักษณะพื้นผิวที่เป็นจริงของวัสดุนั้นๆค่ะ ซึ่งสามารถสัมผัสได้จากงานประติมากรรม สถาปัตยกรรม และสิ่งประดิษฐ์ต่างๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภาพกันเลยนะคะ อันนี้คือภาพของประติมากรรมค่ะ ทางซ้ายมือของเรานะคะ หรือการปั้นนั่นเองค่ะ ส่วนทางขวามือคือสถาปัตยกรรมค่ะ หรือการออกแบบบ้านเรือนค่ะ ต่อมานะคะ ประเภทที่ 2 พื้นผิวที่สัมผัสได้ด้วยสายตาจากการมองเห็นนะคะ แต่ไม่ใช่ลักษณะที่แท้จริงของวัสดุนั้นๆค่ะ เช่น การวาดภาพก้อนหินบนกระดาษ จะทำให้รู้สึกว่านั่นคือก้อนหิน แต่เมื่อเราไปสัมผัสแล้วก็เป็นเพียงกระดาษค่ะ ลักษณะนี้ถือว่าเป็นการสร้างสรรค์พื้นผิวที่ลวงตาค่ะ จะสัมผัสได้แค่มองเห็นเท่านั้นนะคะ อันนี้คือภาพก้อนหินค่ะ พื้นผิวในลักษณะต่างๆ จะให้ความรู้สึกในงานศิลปะที่แตกต่างกันนะคะ ผิวหยาบจะให้ความรู้สึกกระตุ้นประสาท หนักแน่น มั่นคง แข็งแรง ถาวร แต่ในขณะเดียวกันที่ผิวเรียบจะให้ความรู้สึกเบาสบายค่ะ เรามาดูลักษณะของพื้นผิวนะคะ สามารถแบ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น และสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ ทั้ง 5 ภาพนี้คือภาพตัวอย่างพื้นผิวของสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ นี่คือพื้นผิวของสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ พื้นผิวสามารถพบได้ในสิ่งแวดล้อมและในงานทัศนศิลป์นะคะ ซึ่งพื้นผิวมีอิทธิพลต่ออารมณ์และความรู้สึกของมนุษย์เป็นอย่างมากค่ะ ภาพทั้งสองภาพนี้นะคะ คือภาพตัวอย่างที่มนุษย์สร้างสรรค์ขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับเรื่องพื้นผิว พอจะเข้าใจกันบ้างแล้วเนาะนักเรียนอย่าลืมไปสำรวจบริเวณรอบๆบ้านเรานะคะ ว่ามีพื้นผิวอะไรบ้างสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ